สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการคนบ้าบอลนะครับมาอยู่ในช่วงไฮไลท์ฟุตบอลนะครับระหว่าง Manchesterunited พบแอสตันวิลล่านะครับซึ่งงานนี้ก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนะครับสำหรับ Manchesterunited นะครับซึ่งบรูโน่พลาดทดเจ็บนะครับแมนยูแพ้วิลล่าพังคาบ้าน2นัดติดชอกัปตันเจ็บอีกด้วยนะครับมาดูกันว่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรกันบ้างนะครับนาทีที่18นะครับปอบ็อกบาจ่ายบอลให้กับเมสันกินวูดหลุดไปดึงบอลหลบกองหลังวิลล่าในกรอบเขตโทษนะครับก่อนเลือกยิงเองด้วยเท้าขวาบอลเบาและตรงตัวเอมิเลียโนมาร์ติเนสนะครับรับเข้าซองไม่ยากนะครับจบเกมครึ่งแรกนะครับเสมอกันไป0-0นะครับมาต่อกันที่ครึ่งหลังเลยนะครับนาทีที่80แอสตันวิลล่าทิ้งโอกาสทองนะครับยิงประตูน่าเสียดายมากที่จอห์นแม็กกินกระชากบอลหนีวิกเตอร์ลินเดเลิฟนะครับก่อนที่จะเปิดเข้ากลางให้บูเอนเดรียดึงบอลหลอกแนวรับเจ้าถิ่นนะครับก่อนที่จะถวายพานให้ยาคอบแรมซี่ยืนในกรอบเขตโทษโล่งๆนะครับแต่ยาขอบแรมซี่ดันไปลื่นล้มก่อนเสียเองนะครับแมนยูรอดตัวอย่างหวุดหวิดไปเลยทีเดียวนะครับเกมทำท่าจะจบลงในผลเสมอ0-0ไปแล้วนะครับแต่ เป็นทีมเยือนได้เฮนะครับเมื่อได้ลูกเตะมุมจากดักลาสลุยเปิดบอลมาให้คอตนี่เฮาส์นะครับวิ่งโฉบเสาแรกส่งบอลตรงตะข่ายเบิร์กสกอร์แรกให้แอสตันวิลล่าขึ้นนำก่อน1-0นะครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่91นะครับเจ้าถิ่นได้มีเฮอีกครั้งนะครับคอตนี่เฮาส์เสียแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษนะครับผู้ตัดสินไมค์ดีนนะครับเป่าให้เจ้าถิ่นได้ฟาวล์แต่บรูโน่ ฟาร์นันเดสรับหน้าที่สังหารนะครับยิงบอลโด่งข้ามคานออกหลังไป อย่างเหลือเชื่อนะครับจบสกอร์เป็นทีมเยือนที่ ขึ้นนำอยู่และเอาชนะไปได้1-0นะครับอย่างนี้ก็จบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นนัดที่2แล้วนะครับที่แพ้คาบ้านแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ